มาฟังเรื่องผีในทางแพทย์กันค่ะ เห็นเงาแวบๆ ได้กลิ่นแปลกๆ ได้ยินเสียงต่างๆ ทั้งที่คนอื่นไม่ได้ยิน หรือสัมผัสถึงสิ่งต่างๆ ทั้งๆที่บริเวณรอบไม่มีสิ่งใดปรากฏอยู่ สมองของมนุษย์นั้นทำหน้าที่หลายอย่างและมีความซับซ้อน บางส่วนทำหน้าที่เกี่ยวกับระบบประสาทสัมผัส การมองเห็น การรับรู้ เมื่อสมองมีความผิดปกติ ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตาม มักจะทำให้คนเห็นภาพ ได้ยินเสียง ได้กลิ่น สัมผัสได้ ทั้งที่ไม่มีสิ่งกระตุ้นนั้นอยู่จริง ซึ่งทางการแพทย์จะแยกเป็นกลุ่มอาการค่ะ อาการเห็นผิด เป็นอีกหนึ่งอาการที่มีความเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับด้วยเช่นกัน เป็นอาการที่มองเห็นวัตถุที่มีอยู่จริง แต่สมองแปลผลผิดเป็นอย่างอื่น เช่น เห็นสายยาง เป็นงู อาการหลงผิด กรณีนี้มักจะพบจากข่าวความรุนแรงในครอบครัว ซึ่งผู้ก่อเหตุอ้างว่าถูกผีสั่งให้ทำ ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มโรคทางจิตเวช นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการอุปทานหมู่ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากจิตสังคม มักจะเกิดขึ้นกับบุคคลตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไป โดยกลุ่มบุคคลนั้นมีความคิดความเชื่อว่าตนเจ็บป่วยเป็นโรคเดียวกัน หรือเผชิญกับสถานการณ์และปัญหาคล้ายคลึงกัน จึงแสดงอาการออกมาแบบเดียวกัน บางคนอยู่ดีๆก็รู้สึกเย็นวูบ ขนลุกชูชันแบบไม่มีสาเหตุ หลายคนคิดว่าอาจมีพลังงานบางอย่างผ่านมาใกล้ ในทางวิทยาศาสตร์อธิบายเรื่องนี้ว่า เป็นอาการที่ระบบประสาทอัตโนมัติทำงานผิดปกติ ทำให้มีอาการขนลุกเป็นพักๆ โดยไม่มีเหตุขึ้นได้ หรือมีเหตุเช่น อาการขนลุกจากโรคลมชัก อาการขนลุกจากสมองอักเสบ เนื่องจากภูมิคุ้มกันผิดปกติ อีกหนึ่งเรื่องที่พบได้บ่อย แล้วคนมักตีความว่าเป็นเรื่องไสยศาสตร์ก็คือ การผ่าตัดและพบเส้นผม เล็บ ฟัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ในเนื้องอกที่เกิดขึ้นจากความผิดปกติของการแบ่งเซลล์ ทำให้เซลล์อวัยวะอย่างผิว ผม เล็บ ที่ควรจะเจริญเติบโตภายนอก กลับเจริญเติบโตผิดที่ผิดทาง ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ วันนี้เอินเวย์ได้รวบรวมคำตอบบางส่วนในทางวิทยาศาสตร์ หรือทางการแพทย์มาฝากกัน ก็เพื่อเป็นความรู้ในเรื่องวิทยาศาสตร์ร่างกาย ไม่ได้มีเจตนาก้าวล้ำความเชื่อแต่อย่างใดค่ะ ใครมีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ ติดตามเอินเวย์ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ ช่วยให้คุณมีสุขภาพที่สมดุลแข็งแรงได้ทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า